พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราดนะครับ และสำนักงานเขตพื้นที่
ที่สำคัญของโรงเรียน ออกบริการชุมชนรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าทำกีฬานักเรียนนักศึกษาประชาชน จังหวัดจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ถือไอดอล สองพันยี่สิบสาม รางวัลเยาวชนต้นแบบเก่งและดีบุรี นักกีฬาบาสเกตบอลเยาวชนระดับจังหวัด ระดับประธานสโมสรกีฬาอำเภอขลุง
สโมสรกีฬาอำเภอเขาคิชกูฏ ผู้ถือป้าย นางสาวกุลจิ
ประคองดอนไพนุชผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพลังกามิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนายณัฐวุฒิรสชื่นหญิงชนทิชาพระเนตรดำและเด็กหญิงสุธิดาทองแข ผู้ถือธงขานุการสโมสรกีฬาอำเภอเมืองจันทบุรี
อำเภอโป่งน้ำร้อน นายอุเทนผาภูมา และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอโป่งน้ำร้อน ชื่อ ขบวนต่อไป นำโดยวงโยธวาทิต โรงเรียนแหลมสิงห์วิทยารองประธานสโมสรกีฬาอำเภอแหลมสิงห์ นายกเทศมนตรี คำขวัญอำเภอแหลมสิงห์ เล่นน้ำตกพลิ้ว
มาด้วยขบวนพาเหรดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาคต มีในส่วนของวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะและป้าย ตามมาด้วยขบวนวงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสอง ผู้ถือป้ายและผู้ถือธงนักเรียนโรงเรียนสยมกัลยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ กีฬาสร้างความสามัคคี วิถีใหม่ วิถี
จันทบุรี เข้าร่วมแข่งขันในรายการแข่งขันต่างๆต่อไป กัน คุณประโยชน์ของการเล่นกีฬา รู้จักใช้เวลาว่างสอง ศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี สี่ สำนักงานเขตพื้นที่หก โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรี โรงเรียนศรียานุสรณ์ เรียนเบญจมานุสรณ์ สิบโรงเรียนคิชกูฏวิทยา
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษา ประชาชนจังหวัดจันทบุรี
ยานตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าเจ้าขอปฏิญาณตน ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้า
ครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมเสียดายมากที่อ่านให้ทุกท่านฟังได้ไม่ครบนะครับ เป็นเพลิงครั้งที่สองครับ คุณเพียรรัตน์ศรีคงรักครับ เป็นนักกีฬาเจ็ตสกี โดยการที่เพลิงของคุณเพียรรัตน์ศรีคงรักนะครับ นี่แหละครับถือเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่กีฬาทำให้เกิดความรักความสามัคคี